ลูกหลานชาวนานะจ๊ะลูกหลานชาวนาจ้ะ นี่ค่ะ คนเฮาอย่าลืมกำพืชตัวเองเนาะเออกระปั้นมาครั้งแรกนะครับกระปั้นยังไม่ถึงสองเดือนเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องสาวย่าพากินนะคะ จะมาดูนาของคุณตา
ตานะคะโอเคค่ะไปนำเสนอได้เลยค่ะอ่ะค่ะมา
อันนี้ก็จะเป็นโซนผักนะคะเรียกว่า
ค่ะค่ะค่ะ
ผักไหนนะคะ
เออเออผักผักผัก
อันนี้จะเป็นผักสลัดใช่ไหม
ผัก
ผักกาดซาไอผักกาด
เขียวปีหรืออะไรนะคะแล้วก็จะมี
อันนี้จะอันนี้ผักหมี่นะคะผักหมี่
บะหมี่ <laughs> บะหมี่ไปค่ะพาไปดูสวนไปดูไอ้นี่ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นหอมนะคะ
ไม่ใช่ต้นหอมค่ะ อันนี้ไอ ภาษาไทยเขาเรียก
ผักแป้น
กุยช่ายภาษาลาวฮาวะผักแป้นไปนำเสนอด้านนู้นสิคะคุณ
อันนี้จะเป็นบักกล้วยเต้นะคะ
บักเวเอ้ย เอาดีๆค่ะ
อันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ อันนั้นจะเป็นคุณตาไปเปิดตัวคุณตาเลยค่ะ อันนี้คือคุณตาของเราตาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีค่ะไปไป นี่ค่ะสวัสดีนะคะอันนั้นสร้อยแสงเพชรค่ะค่ะลูกหลานนะคะลูกหลานมาหาคุณตานะคะต้องอดทนนะปั้นนะเราเออ เราเป็นลูกชาวนาครับผมไม่ลืมกำพืชนะครับ ไม่ลืมเป็นวิดีโอค่ะ วิดีโอนะคะ
ถ่ายรูปไม่ได้เหรอคะ
มาถ่ายรูปไม่ได้อ่ะ เพื่อนเอาไปไปไปนำเสนอไป
อันนี้จะเป็น
ไปเอาโซนอะไรคะ
อันนี้จะเป็นน้องหมาของหนู
อันนี้ก็จะเป็นนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะเปอร์ครับอะไรอะไรคะนี่หมาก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 สีดาเปล่า
อันนี้ ผักสีดาค่ะ
หมากสีดา ก็จะ
ถ้าอันนี้เราเก็บกินได้ ตามสบายเพราะว่าเราไม่ฉีดยานะคะ
ใช่ใช่ค่ะมันก็จะงอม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 อันนี้ต้นอะไรครับเปอร์ครับ
ปลอดสารพิษค่ะ อันนี้มะนาวค่ะ ทุกอย่างที่มีเย็นนี้คือจะปลอดสารพิษหมด
เอากัดให้กินหน่อยค่ะลองกัดให้กินท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ อืมโอเคค่ะไปไป
หวาน โอ้โหฝาดมากค่ะ ยังไม่สุกค่ะ
<laughs> ยังไม่สุก ไม่มีการปรุงแต่งนะคะฝาดก็ว่าฝาด
อ่านี่เรากินได้ไหมอะฝรั่งอ่ะ
อันนี้อันนี้มาก็จะเป็นนะคะไอ้ที่ อ่ะผักผักค่ะกำลัง
กำลังเริ่ม
กำลังไอ้นี่นะคะอันนี้
อันนี้คือ อันนี้คือปลอดสารพิษทุกอย่างนะคะ
ใช่ค่ะคุณตาเขาก็จะกั้นไว้เป็นไม่ให้ไก่ออกไม่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่แจ้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะนะคะไม่ไม่มีปรุงแต่งนะคะแบบเรียวๆเลยนะคะชีวิตแบบ
เอิมถั่วอันนี้ก็ปลอดสารพิษเหมือน
เอากินให้ดูหน่อยจิครับ อือหือแซ่บหลายมาค่ะ แซ่บอหลี ไม่หวานว่ะ อืม ไป มีอะไรอีก
ไปค่ะนำต่อนะเอานำต่อ ขออภัยค่ะ
อืมเว้อ อือหือยาวมากนึกว่างูเขียว <laughs> เอาค่ะ อื้อหือ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวใส่แป้ง
สามสามลูกตำอิ่มเลยค่ะนี่ค่ะ นึกว่านึกว่านึกว่างูเขียวค่ะดู
น้ำต่อค่ะน้ำต่อ
อะไรค่ะอย่าเพิ่ง เออ โอ้โห เอ๊บเอ๊บอย่านะคะจะไปทำของยายครับไปไปไปนำเสนอใหม่ไป
ก็จะมีแบบสวนผักมากมายนะคะ
เออมากมายเหรอคะเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ
อันนี้จะเป็นผักคะน้าค่ะ
อืมไป เดี๋ยวกินชาบูกันเอา
ก็ขอพูดซ้ำนะคะว่าจะปลอดสารพิษทุกอย่างนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ ว้าวมะละกอ อ่าอันนี้มาข้าวปั้น ปาเปอร์แล้วเอาอันนี้ค่ะผักชีค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกิน
เฮ้ยอย่าพาอ้าเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้นะคะไอ เอ่อ กุ้ยช่าย
คะน้ามาไปผัดเลยเนี่ย เปอร์เปอร์อย่าเล่นขี้ดินอย่างนั้น
เปอร์ครับ
พอพอ พอที่เวนานน้องขี้ฝุ่นเห็นไหมเนี่ยนั่นนั่น
เปอร์ อะไรจะปิดคลิปให้หน่อยอะรู้สึกจะวุ่นวายเกิน <laughs> รู้สึกจะมีคนวุ่นวายเกินอ่ะฝากช่องให้หน่อยค่ะเร็วๆ
ฝากช่องด้วยนะคะสาวย่าพากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เออขอบพระคุณมากค่ะอ่ะสสวัสดีปีใหม่เขายังคะอวยพรด้วย
สวัสดีปีใหม่นะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ